กูก็นิ่งๆเลย
โอเคครับเราอยู่กันในเกมตอแหลเกมมิ่งนะครับ
เฮ้ยสองคนดีกว่าพี่สองคนเลยดีกว่า
ห้องไอ้เหี้ย
หรือที่เรียกว่าเกม Impostor กันนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยได้เป็นนะโอ้ยผมได้เป็น
อันนี้ผม innocent นะครับผมถือ
รอบนี้
นะผมเป็น
ฝ่ามือ
ไม่ได้เป็นแน่นอนครับ
innocent
สาบานต่อพระเจ้า
รอบนี้ไม่ได้เป็นแน่นอนนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยแบบ
กูเป็น กูเป็นกูเป็น
ก๊อต มาแกได้
ก๊อ
ไป
เปล่า
ตเป็นพี่ก๊อตเป็นเนี่ยไอ้เขาไอ้
แล้ว
ก๊อต
เขาอะใครว่าไอ้เขาอะ
ก๊อตมาแกได้เปล่า มาแกได้เปล่าครับ
คุณมาดูผมเลยผมจะซ่อมให้ดู
อ่า
เหี้ยไม่ต้องซ้อมโชว์ก็ได้รู้แล้วพี่ก๊อต
พูดกันนะ
กูเป็น
เป็น
โมเป็นโคนันนะเว้ยรู้เปล่า
แล้วรีบกด emergency เลยไอ้เหี้ย
พ่อ
โอ้เป็นโรคจิต
ไปรีบกด emergency เลยไอ้เหี้ย
เอ้ยโคนันน่ะ
อันทำแท็กอยู่
ก็ซ่อมโคเลยลอกไปไกลแล้วดึงไปไกลแล้ว
ดูกันดูกัน
เลยอ่ะ
ลอกไปไกลอย่างไรพี่ก๊อตลอกทีละรับด้วยนะ
ดูดู
ไหน
ชึบชึบชึบ
ทาง
มา
ชึบชึบ
นี้เราไม่
ห้องนี้ได้วะ
ชึบชึบ
เชื่อใจไหน
คุณซ่อมให้ผมดูก่อนไหม
อ่ะตาคุณตาคงมา
เรารีบหนี
แหม
เดี๋ยวผมจะซ่อมอันนี้ให้เสร็จก่อนเนี่ยผมซ่อมแล้ว
ก็ซ่อม อ่า
เฮ้ย
มาทำนี้ต่อนะฮะ
ก๊อต เฮ้ย
ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยใครกดวะ
เอา
กูซ่อมยังไม่เสร็จเลย
กดทำไมเนี่ย
กัดเป็นแน่นอน
คุณจะยังไงพี่ก๊อตนะคุณจะยังไงพี่ก๊อตนะ
เดี๋ยว
โปรสคริปต์ไป
คุณจะยังไงกับผม
พิจารณาพี่ก๊อตพี่ก๊อตเป็นแน่นอนถ้าเปิดโผล่ไว้เออ
เงิน เออ
เฮ้ย
แน่ใจ
คุณโอโต้เป็นผมรู้
เฮ้ยถ้าคุณไม่บอกพี่ก๊อตนะคุณได้เงิน5,000นะ
คุณบอกโฟโต้แม่ง
ก็ให้เงิน 5,000 นะ
<laughs>
ไม่รู้
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เย้อย่าไปเอา ส่วนอวกาศเลย
เย่ ข้างนอกมันเย็นดี
เรียบร้อย
เอา innocent
เออข้างนอกเย็นดี
นี้ไอ้ก๊อตเป็นแน่นอน
เอ้าตัวเดียว
การหายใจก็ไม่มี
ไอ้ก๊อตเป็นไอ้ก๊อตเป็นไอ้ก๊อตเป็น
เอ้าคนเดียวไปก่อน
แล้วทำไมฆาตกรมันมีแค่คนเดียว
คนเดียวรอบนี้คนเดียว โอ้โหคนเดียวเลย
มีคนเดียวคือ
คุณดูนี่
อ่าคุณตา
ไม่อยากดูไม่อยากดูไม่อยากดู
เนี่ยซ่อมเสร็จแล้ว
<laughs>
เฮ้ยผมเชื่อว่ะ
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ผมเชื่อพี่ก๊อตว่ะพอดี
โอเคทำเสร็จนะฮะ
โง่อะ
เราเชื่อใจพี่ก๊อตเป็น
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เนี่ยจริงๆฆาตกรมันดูกล้องวงจรนี่ผมดูกล้องวงจรได้คุณ
ไม่
ตรงไหนวะ
ไหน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 
ได้ดูมาดูคุณดูคุณคิด
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มากดดู
เหี้ย
คำค่ะ
สีขาวอยู่คนเดียวอะ
มา อยู่ตรงไหนวะกล้องวงจรปิดอ่ะ
สีชมพูเดินโต้งอยู่คนเดียวเลย
ตายยังคุณตายยังคุณตายยังฮัลโหลเมื่อกี้คุณพูดตายยัง
ก๊อตเป็นพี่ก๊อตเป็นพี่ก๊อต
ไหน
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหน
เขาเป็นเกย์เอ้ยพี่ก๊อตเป็นนะพี่ก๊อตเป็นเกย์
อุ้ยเฮียตกใจสัตว์
ก็มันจะ
เออมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็
เอ้ยเหี้ยเหมือนกูจะตกแมปว่ะ
วะกล้องวงจรปิดอ่ะ
ก็ผมรู้สึกติดต้องวงจรปิดติดว่ะติดยิ่งกว่ากัญชานะไม่ใช่ตัวติด
เนี่ย
<laughs>
วิตาย
กล้องพี่ก๊อต
วิตายเลยเธอ
แล้วก็มันจอปิดอยู่ไหนวะ
ไม่มีใคร
กด
ผมกดแล้ว
ที่ร้าน
ไอ้ขาว
โอเค
ไปดู
เป็นไอ้ขาวเป็นไอ้
กูไปกด
มันตายอ่ะ
อยากจะโหวตใครไหม
เยสห้องนี้เหรอวะดูแป๊บ
ยังอะตอนนี้ยังไม่ค่อยสงสัยใคร
เฮ้ย สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไอเฮียดูได้ทุกห้องเลยยัดเข้
มันเงียบเกินไปวะ
แป๊บนึงปิดดีกว่าเป็นละ
ขนาดนั้นเลย
เราดูกล้อง
ไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยม
อ๋อมืดตื้อเลย
วงจรปิดอยู่
ไอ้เหลี่ยม
มืดตื้อเลยชิบหายละแป๊บนึง
คนเดียว เราดูว่ากล้องวงจรปิดอยู่คนเดียวตอน
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เกม
ไปดูกล้องวงจรปิดดิ
ใครว่าสีเหลือง
อะไร
เหลืองซ่อมให้เหลืองซ่อมเอามาเอาให้เหลืองซ่อมเอาให้เหลืองซ่อม
เกมไอ้เกมเป็น ไอ้เกมเป็น
มากล้องวงจรปิดอยู่ห้องนี้
เอาเหลืองซ่อมดิเอา
ไอ้เกม
ไม่ให้เหลืองซ่อมอ่ะถ้าเหลืองซ่อม
ดำ
กด
ไม่ได้แต่ต้องเป็น
สีดำเราอยู่กับสีดำ
emergency ดีแย่แม่งเล่นแย่อะไรตั้งนาน
เราอยู่กับ
ห้องนี้แม่งดูได้ง่ายมากเลย
ห้องเดิมนะ ไปห้องกลาง
ห้องกลาง
เฮ้ยเฮ้ยทำตับทำไม
ถ้าเราตายคือแบบสีดำ
เฮ้ย
ผม
มันไม่มีใครฆ่าอะไรเลยเว้ย
เอ้ยสีเขียวสีเขียวถ้าผมตายคุณหันมาเลยแล้วคุณก็โหวตมาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย มาช่วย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 
ใครตัดออกซิเจนวะ
ไอ้ เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม
เรียมหนาเตอร์เลยนะ
ตรงนี้มีคนซ่อมตั้งสองคน
โอ้โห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 
เรียบร้อย
เอาแล้วอีกฝั่งแล้ว
โอ้โหเหี้ยไม่มีใครไปซ่อมเลย
เอ้ามาทำไมวะเนี่ย
เหลืองไอ้เหลืองเป็นไอ้เหลือง มันชอบ
ซ่อม
เหลืองอ่ะ
เข่าไอ้เข่า
อยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่อีกฝั่งซ่อมอยู่อีกฝั่งซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
โอเจียนโอเจียนอดเข่า
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่
มา
รีบไปรีบไปรีบไป
กดโหวตเลยกดโหวตเลยมันเงียบ
ทัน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 ไปเลยไปเลยผมซ่อมอยู่ผมซ่อมเอาเย็นอยู่
โหวต
เร็วๆเออ
และ
มา
เอากดโหวตครับ
โหวตเลย
เอา
โหวตเลย มาสีเหลืองสีเหลืองเรียบร้อย
เปิดให้ตัวเองด้วย
เดี๋ยวเอาเกม
อ๋อ
ไม่ตายแล้ว
เกม
เป็น
เรียบร้อ
นั่นไง
โอ้โห
ย
เรียบร้อย
พี่ก๊อตเอ้ย
คนเดียวด้วยเค
เห็นไหมพี่ก๊อตเป็นเนี่ย V V V U ไอ้เหี้ย V U ไอ้สัตว์ V U V U ไอ้เหี้ย
เว้ยเอาเว้ยไม่มีเอา
ผมตั้งค่า
แวะเลยตอนนี้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
งั้นคุณเล่นของจริงกับผมป่ะล่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยตามผมทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เออพี่ก๊อต มีพิรุธ
นะ
ใช่
มีพิรุธ
เราไปซ่อมตรงนี้ดีกว่า
ก็ต้องมีพิรุธ
ซ่อมตรงนี้ดีกว่า
ผมไม่ได้เป็น
<laughs> ผีมันล็อกประตูได้เหรอวะไอ้เหี้ย
เออมันล็อกได้
เอาไอ้เหี้ยกูเข้าประตูนี้ไม่ได้คืออะไร
ได้
เนี่ยมันล็อกอีกแล้วกูว่าแม่งใกล้ๆตัวกูเนี่ยแหละ
มันล็อกเองเปล่าวะ
ใครแม่
มันล็อกเองเปล่าวะ
มันไม่ล็อกเองนะมันไม่ล็อกเองนะ
ยืนทำอะไรครับยืนทำอะไรครับ
เมาบักเมาบัก
ไอ้เหี้ยสัตว์ดิคอร์ดกูหลุด
ยืนนั่งลอยลอยผมโยะโจะ
เมาบัก
เย่เย่
โจ๊ะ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 
มา
โอ้ยโอ้สีขาวอะไร
มันปิดอยู่เว้ยแล้วทีเนี้ยมันพอไอ้นี่ขึ้นปุ๊บ
ใครตัดออกซิเจน
เขายืนนิ่งอ่ะเขายืนนิ่งอ่ะแล้วเขาได้ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่เว้ย
เอ้ย
ทีนี้
พี่บัวไปซ่อมเร็วไปซ่อมไปซ่อม
ผมทำ O2 อยู่
พอ
ทำ O2 อยู่ผมทำ O2 อยู่ผมทำ
มันขึ้นปุ๊บเขาสีขาวยืนนิ่งเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไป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 
เอ้ยเฮีย เอ้าซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
O2 เสร็จแล้วอันหนึ่ง
ผมซ่อมแล้วผมซ่อมแล้ว
นี่สีขาวต้องใส่นะ
คุณจีสงสัยใครคุณจี
ผมสงสัยสีขาวอะแต่มันขึ้นปุ๊บมันยืนเขายืน
เอาอะไรวะ
เอ้ย
กดเลยนะ
นิ่งเลยอ่ะ
เข่าเตอะไอ้เหี้ยเข่า
กดเลยนะกดเลยนะ
ผมดูกล้องวงจรปิดเนี่ยพี่ก้องดูตรงนี้อยู่กันเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ย
เดี๋ยว
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ผมดูอยู่
กดกดกด
ผมว่าสีขาวอ่ะ
สีขาวสีขาวนะสีขาวนะ
ผมเดาสีขาวนะ
โอเคครับ
เอา
สีขาวนะฮะ
ใช่
จังหวะนี้
ใช่
เป็น
ดีใช่ไหม
ไปหมดออฟเอ้
เรียบร้อย
ย
เฮ้ยใช่
เหลือหนึ่งคน
เหลือตัวเดียวเหลือ
สิไงล่
เหลือหนึ่ง
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ะ
โอ้ล็อกประตูอีก
มานะครับ
ปุ้ง
เอ้าใครตัดออกซิเจนอีก
อ้าว โอเคออกซิเจนออกซิเจนนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
สวยสวย
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้อันแรก
ไม่ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นกูซ่อมอยู่
ผมซ่อมมาผมซ่อมมา ไอ้ส้มมันไม่เป็น
โอเคซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
สวย
ไอ้ส้มชอบกับผม
สวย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 
สวย
หน้ากูเลยสัตว์
มาอันนี้ดีกว่า
นะผมสงสัยไอ้ตัวชมพูอ่ะ
รู้แท็กจะหมดหรือเปล่านะ
ชมพูน่ะ
โอเค
ทำพาหมดแล้วรออยู่ห้องกลาง
ทำไมช่องแอร์นี้มันเปิดวะ
ชิปเรียบร้อย
ไอช่อง ไอ
อุ้ย กูตาย
เขียว ไอเขียวเปล่า
ไม่
ใครเป็น
ผมได้ค่ะ
ใครตายนะเมื่อกี้ใครตาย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 
จริงเหรอ
ไอ้สีเขียวเลย สีเขียวเลย สีเขียวเลย
คุณบู
มันไม่ใช่ผมไอตัวเหลือง
อย่
ใครตาย
โอ้ไม่ใช่
า
เมื่อกี้ใครตาย
กูรู้สึกแปลกแล้วอ่ะ
กูว่าโฟโต้แน่เลยแต่
โอโต้แน่เลย
โอ้
เล่น
เออ
พี่ก๊อตว่าแต่ผมอ่ะโอ้
ปั่นๆแบบเนี้ย กูว่าเล่นปั่นๆแบบนี้โฟโต้แน่เลยคุณจี
คิดว่าเขียว
เลือกเลยใคร
ว่าแต่
คิดว่าเขียว
กู
เออคุณเฮ้ยผมเลือกนี่นะ
ฮะ
ไอ้หมันไส้โฟโต้อะเมื่อวานนี้มันฆ่าบ่อยเกิน
เขียว เขียว
โอ้ยอ่ะ
เขียว
เรียบร้อย
ไอ้ยามือถูกเลยสัตว์
เรียบร้อย
เออแล้ว
ไอ้
เล่นปั่นๆแบบ
ไอ้แม่เราไม่ได้แล้วเราไม่ได้ต้องเติม
เรียบร้อย
ได้ไอ้เหี้ยได้
มารอบนี้ไม่ได้เป็นแน่นอนนะฮะ
แม่เล่นเลย
รอบนี้
ดี
เบน
ผมไม่
ดีกว่า
น่าเป็น
ได้เป็น
ก่อนนะฮะ
เกย์อะผมไม่ใช่นะเพราะว่าคุณเป็นเกย์นะ
รอบนี้
รอบนี้ผมไม่ได้เป็นอะ
ผมคิดว่าคุณเป็นเกย์นะ
มาดูไหมเหี้ยกูไม่ได้เป็นหรอกไอ้สัตว์
มา
ไอ้ที่ไอ้นี่แล้วเดินมาสองคนนี้เลี่ยนเลย ประวัติศาสตร์น้อยปะเนี่ย
เอ้ยพี่ก๊อตเป็นมะเนี่ย
นี่ก็เป็นบ้า
ชึบ
ดูแป๊บ
ทำไมเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นอ่ะพี่ก๊อตเป็นมะเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นมันเกี่ยวอะไรกันวะ
อุ้ย
ไม่
เฮ้ย
เอ้าเออพี่ก๊อต
เกี่ยว
สีขาว
เป็นพี่ก๊อตเป็น
ใช่เหรอปะเนี่ยเมื่อกี้เขายืนตรงนี้ใช่ป่ะก็แล้วไอ้นั่น
พี่ก๊อตไม่ได้เป็น
แท็กขึ้นเปล่าแท็กขึ้นเปล่าแท็กขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นปุ๊บผมก็เดินไปเลย
ขึ้น
มัน
ยืนยันให้
ขึ้นเร็วเกินนะผมว่าเขายืนตรงเนี้ยแป๊บเดียวเสร็จก็เป็นก็อีกมาเป็นก็อีก
มันขึ้นเร็วเกิน
ผมยืนยันได้ว่าพี่ก๊อตไม่ได้เป็น
เป็น
อีกห้องหนึ่งแล้วกัน
ผมก็ยืนยันได้อ้
อ้าว
อ้าว
าว
ใครฆ่าวะ
เจอคนตายใคร
สีม่วงสีม่วงแน่
ม่วงเหรอม่วงเหรอ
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 ผมว่าม่วงเขายืนอยู่ข้างในกระสอบปีก๊อตเข้าไปเจอ
ไอคามิ เอากาก้านะกาก้าโวยกาก้าโวยกาก้า
โอ้มันเข้าไปเจอ เขาให้ผมเดินเข้าไปเขาบอกเขากดที่ศพปีก๊อตเลยแล้วเขาเดินยืนอยู่
โอ้พี่ก๊อตตายจุกไร
ดีด
ผมกำลังเครียด
เรียบร้อย
ใจคุณจ้า
สะใจมากเลยว่ะ
เป็นไงล่ะ
สะใจมากเลยว่ะพี่ก็ตาย
เรียบร้อยแล้วตัวเดียวตัวเดียว
เดินดูแลผมอ่ะ
ผมเป็นผีผมยังซ่อมอยู่เลยเนี่ยเฮ้ย
อันนั้นเดี๋ยวผมไปซ่อมมันต่อไปแล้วกัน
ไม่ เห็นก็อยู่เลยเนี่ย
จริงดิ จบเหรอ
เออเห็นก็ไม่ถูกเนี่ยเดินไหนก็ได้ไหมเนี่ยก็เนี่ยย่อยก็อยู่นะ
ไหนไหน
ผีก็มีจิตใจเหมือนกันนะ
เนี่ย
ไหนไหน
เออ
นี่ก็มีจิตใจเหมือนกัน
นี่ก็ที่ไหมเนี่ยที่ใช่ไปก่อนไหมเนี่ยนี่ใช่ไปก่อน
เอาแท็กหมดแท็กหมด
ผีออกเหรอ
ไหน
แท็กหมด หรือว่าผีออกผีออก
ผีออก
เอา
หลุด
มึงก็ขยันชักดาวอย่างวะไอ้เหี้ย
เอา
เซิร์ฟแม่ง shutdown โอ้โหอะไรวะ
เจอไป
จบเลย
เข้าใหม่เข้าใหม่
พอคลิปนี้พอนะครับบ๊ายบาย
เมื่อกี้เข้าเมืองครบหมด